สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมาอยู่บนสะพานนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานนะคะ ล้อมรอบวงเวียนใหญ่ของเรานะคะ บ้านสวนคลอง 14 นะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะเปิ้ลจะบอกเลยค่ะว่าที่เนี่ยเป็นธรรมชาติป่าในกรุงค่ะ ที่คนเมืองจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะเปิ้ลจะบอกว่าธรรมชาติโปร่งโล่งสบายอากาศดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีบ้านนะคะ สักหลังเล็ก ๆนะคะ มาทำแนวสวนเกษตรนะคะ มาปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็มามีพื้นที่แบบว่าให้ลูกหลานได้วิ่งเล่นนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ห่างจากกรุงเทพขับรถมาแค่1ชั่วโมงเศษๆนะคะ ที่ดินของเราบ้านสวนคลอง 14 นะคะ ตอนนี้ค่ะเรามีแปลงใหญ่นะคะ 488 ตารางวา แล้วก็ 485 ตารางวานะคะ ตอนนี้เรายังมีว่างอยู่นะคะ หลายแปลงโซน A และโซน B นะคะ แต่ top secret กว่านั้นนะคะเปิ้ลจะบอกนะคะว่า อีกไม่นานค่ะเร็วๆนี้นะคะ ท่านจะได้พบกับแปลงเล็กของเรานะคะ ที่บ้านสวนคลอง 14 เนี่ยค่ะ100 ตารางวา 200 ตารางวา 300 ตารางวา 1 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่นะคะ อีก 150 แปลงนะคะ ราคาแค่หลักแสนและถึงหลักล้านต้นๆเท่านั้นนะคะ รอติดตามเปิ้ลไว้นะคะ เข้ากลุ่มไว้ละค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินนะคะ แบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ แบบนี้เปิ้ลจะบอกว่าธรรมชาติสุดๆนะคะ ต่างคนละโลกกับกรุงเทพเลยนะคะ เราอยู่กรุงเทพมีแต่ความแออัดมีแต่ฝุ่นควันมีแต่เชื้อโรคนะคะ แต่เรามาอยู่ตรงนี้โปร่งโล่งสบายมีความธรรมชาติมีความเงียบนะคะ คือเราต้องกลับมาอยู่กับธรรมชาตินะคะ แล้วตรงนี้ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ เข้ามาถึงยังที่ดินของเรานะคะ พร้อมแล้วนะคะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากมาทำบ้านสวนนะคะ มาขุดบ่อเลี้ยงปลามาทำสวนเกษตรนะคะ แล้วที่ดินของเราตรงนี้ค่ะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกแค่ 2 กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะคะ อยู่ใกล้กับตลาดไม้ดอกไม้ประดับคลอง15 อยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ อยู่ใกล้กับร้านบิสเตอร์ร้านกาแฟนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ ร้านทรงพีระมิดสีขาวนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับมสว อยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ เห็นไหมคะเขาอยู่ใกล้แหล่งความอำนวยความสะดวกนะคะ การเดินทางก็แสนจะสะดวกสบาย ตรงนี้คือวงเวียนใหญ่ของเราค่ะ เราจะมีน้ำล้อมรอบวงเวียนใหญ่ ตรงนี้คือสะพานนะคะ ซึ่งเราจะสามารถข้ามไปยังวงเวียนใหญ่ของเราได้เลยค่ะ ตรงนี้จะมีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ให้กับทุกท่านเยอะมาก เยอะมาก ตรงพื้นวงเวียนใหญ่ในอนาคตของเราก็อาจจะเป็นคลับเฮาส์หรือเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการทำในโอกาสข้างหน้าในอนาคตนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าท่านมามีที่ดินตรงนี้ไว้สำหรับสร้างบ้านนะคะทำแนวสวนเกษตรนะคะ ท่านจะมีพื้นที่ส่วนกลางในการออกกำลังกายในการได้สูดอากาศบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเปิ้ลบอกว่าตรงนี้ท่านได้สูดอากาศแบบนี้แน่นอนค่ะ ต่างจากกรุงเทพโดยสิ้นเชิง ขับรถมาจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงเศษๆก็มาถึงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เรามาทำสะพานนะคะ เพื่อที่ข้ามเข้าไปยังวงเวียน สวยงามมากๆ แล้วก็มาชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เพื่อนเคยบอกว่าธรรมชาติสุดๆสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านสนใจที่ดินแนวสวนเกษตรแบบนี้นะคะ แบบความสงบเงียบโล่งโปร่งสบายนะคะ บ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ตรงนี้ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 2 กิโลก็มาถึงยังที่ดินแล้วนะคะ รอนะคะ แปลงเล็กกำลังจะออกนะคะ100 ตารางวา 200 ตารางวา 300 ตารางวา 400 ตารางวานะคะ ราคาไม่แรงนะคะ รอติดตามเข้ากลุ่มรอเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลขอขอบคุณนะคะ และขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตอีกนะคะ สวัสดีค่ะ